ใช้มือถือรุ่นอะไรคะ
iPhone สิคะ Ufriend ค่ะ แม่ค้าก็ผ่อนได้นะคะ ผ่อนสบายๆเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆ BTS เดินทางสะดวกค่ะ
ครับ
พี่ใช้มือถือรุ่นอะไรคะ
นี่ไอโฟนนะครับ อ๋อออกมือถือตรงนี้ufriend ตรงนี้แล้วก็ติดรถไฟฟ้า ถนนตากสินแยกตากสินวงเวียนใหญ่ได้เลยครับเนี่ยใกล้ๆตรงนี้เองครับ ผ่อนได้ครับแท็กซี่ก็ผ่อนได้
พี่คะใช้มือถือรุ่นอะไรคะ
iPhone 14 Pro Max ค่ะ
พี่ซื้อมือถือที่ไหนคะ
ufriend ค่ะ ใกล้บ้านค่ะ ดูน่าเชื่อถือค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ออกง่ายค่ะ แนะนำทุกคนมาผ่อนกันเยอะๆนะคะ
ทุกอาชีพ ทุกวัยผ่อนได้ ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวเท่านั้น อนุมัติง่ายและไว เรามี 16 สาขาทั่วไทย ใกล้ที่ไหน เช็คพิกัดได้เลยค่ะ สนใจทัก ufriend หน้าโปรไฟล์ตอนนี้เลยนะคะ